จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องเราจะทำน้ำมะนาว กินครับพอดีมะนาว ที่โรงเรียนเยอะมาก สงสัยช่วงนี้มะนาวราคาถูกพอดีได้ดูคลิปหนึ่งก็บอกว่ากินน้ำมะนาว เป็นกรดร่างกายเราต้องเอากรดไปสู้กับโรคบางอย่าง นะ ก็ลองกินดู อันนี้มันยังอ่อนอยู่เลยนะครับ มันยังอ่อนอยู่ ค่อยมีน้ำนี่ เราจะบีบน้ำใส่ไหนดีล่ะ ใส่นี้ใช่ไหม น้ำมันค่อยจะเยอะเท่าไหร่ ปกติเราก็มีเครื่องบีบนะ มันยังไม่แก่เต็มที่นะพี่น้องเอ๋ย นี่ เยอะมากครับฤดูมะนาวมะนาวก็เยอะราคาก็ถูก ฤดูมะม่วงมะม่วงก็เยอะราคาก็ถูก แต่ฤดูทุเรียนทุเรียนก็เยอะแต่ทำไมทุเรียนไม่ถูก แปลกเนาะพี่น้องเอ๋ย หอมเลยครับใส่ลาบนี่สุดยอดเลย กลิ่นหอมมาก มะนาวปลอดสารพิษนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นเอง ไม่ได้หรอก ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ หลวงพ่อหลวงพี่เป็นปืน เพิ่นเขาเรียกว่าอย่างไร เพิ่นปลูกไว้ มันก็เลยปลอดสารพิษนะ นี่ เสียงระฆังตีเพลแล้ว นี่เราจะทำเป็น2แก้วนะครับนี่ได้แล้ว เราก็ใส่อะไรดีอ่ะ อ๋อเรามีเกลือไงใส่เกลือเนาะ แต่ก่อนกินบ่อย หนึ่งช็อต หนึ่งเป๊ก พระเณรจะฉันเพลพอดี เราก็มาทำงานเอกสาร กันต่อไป เพราะว่าเขาจะมาประเมิน จะมาตรวจใส่ครับใส่เกลือลงไป นิดนึง พอแปร่มแปร่ม นิดนึง พอแปร่มแปร่ม เพิ่มอรรถรสด้วย น้ำปลาตาอะไรก็ได้ สีสันได้เลยครับ นี่ ขึ้นเพิ่มสีสันให้มันดู ออเดอร์ร็อกขึ้น เอาละสิ เราจะเริ่มแก้วไหนดี เราจะเริ่มกินไหนดีพี่น้องป้องป้าย สุผู้สุคน เราจะเริ่มกินแก้วไหนดี กล้ากินไหมกล้ากินกดหนึ่ง กล้ากินกดสอง กล้ากินกดสาม อ่ะ เราจะเอาแก้วเป๊กก่อนนะ นี่ นี่ครับมันเกิดเห็นไหมครับสีสวยมากเลยนี่ สองชั้น มันออกจะเป็นสีม่วงๆด้วยซ้ำไป คนเลยก่อน โอ้ย แก้วมันนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ เพราะเราจะกินให้มันเป็นกรดและเป็นด่าง นี่สวย สิบ ว้าว รสชาติ เค็มนำ เปรี้ยวตาม รสชาติมันจะออกแบ่งเป็นเลเยอร์เลเยอร์เป็นชั้นๆมันจะมีกลิ่น ของน้ำปลา แล้วก็มีความหอมของเกลือ ก็มีกลิ่นส้มๆหอมๆของมะนาว ว้าว on the rocks แต่มันร้อนพี่น้อง โอ้มันลวกลิ้น โอ้สุดจืดอย่างแรง ว้าว ร้อน กระดูกให้หมดแก้วนี้ครับ เป็ก ว้าว ลองไปทำกินดูนะครับรสชาติดีมาก ส่วนผสมก็ มี มะนาวหนึ่งลูก น้ำปลา นิดหน่อยเกลือ จิ๊บหนึ่งครับ สุดยอดเลย ว้าว น้ำมะนาว on the rocks เนี่ย มันจะมีกลิ่นความหอมส้มๆของมะนาว แล้วก็ มีกลิ่นของน้ำปลาเหมือนแบบ กลิ่นของ ทะเล แล้วก็กลิ่นเกลือ ไอโอดีน ผสมกันเป็น3รส3เลเวลเป็น3ชั้น ชิม ว้าว On the rocks. Bye.